การ์ตูนกับเกมวันนี้แม่จะออกไปข้างนอกนะ
แม่จะไปไหนอ่ะหนูขอไปด้วยได้ปะนั่นสิผมขอไปด้วยสิแม่แม่จะไปซื้อขนมเหรอ
พอดีว่าแม่จะไปธุระแล้วก็ไปซื้อเสื้อผ้าน่ะจะไปงานแต่งเพื่อนแม่เองอยู่บ้านกันนะ
อะไรเนี่ยไม่ได้ไปกับแม่เลยอะแต่ก็ไม่เป็นไรหรอกมีของเล่นให้เล่นนะโอ้นั่นดิเอ๊ะแต่ว่าแว่นใครนั่นน่ะขอใส่ดูได้ปะถ้าจะใส่แว่นก็วางของเล่นไว้ก่อนสิเดี๋ยววางเดี๋ยววางนิ่งไว้ว้าว
ไหน สิ วิวางของเล่นแล้วหยิบเอาเลยดีกว่านี่แน่
สมน้ำหน้า
เอ๊ะนั่นของพี่นะ
สมน้ำหน้าตอนนี้หนูไม่ให้ของเล่นพี่แล้วนะ
ใครบอกให้นิ่งไว้ล่ะ
โอ้ถ้าแม่มาพี่จะฟ้องแม่นะเอามาเดี๋ยวนี้เลยนะยายการ์ตูนยายปีศาจหมูตอน
ไม่ให้หรอก
พ่อคะพ่อ
เอ้ยเอาอีกแล้วแม่ไม่อยู่ที่ไรทะเลาะกันทุกทีเลยสองคนนี้น่ะเฮ้ยแล้วมันนั่นแว่นใครนะแว่นพ่อหรือเปล่าเอามาเลยนะเกมเอาไปเล่นทำไมเรา
โอ้ก็ผมเห็นมันวางอยู่ตรงนี้น่ะ
ไหนขอใส่ดูสิโอ๊ยทำไมมันตลกจัง
ตลกจังเลยค่ะพ่อ
ห้ามทะเลาะกันนะจนกว่าแม่จะมาเข้าใจไหม
ถ้าไม่อยากให้ทะเลาะแล้วล่ะก็ต้องทำตามผมนะครับ
หืมว่าจะมาซื้อเสื้อผ้าไปงานแต่งเพื่อนแต่ว่าเรายังอ้วนอยู่เลยนะเนี่ยเราจะทำยังไงดีนะชุดนี้ก็ใส่ไม่ได้ชุดนี้ก็ไม่ได้จะใส่ชุดไหนไปงานแต่งเพื่อนล่ะแต่ว่าก็อยากจะออกกำลังกายอยู่นะจะได้ผอมกว่านี้เอ้าคุณนักโภชนาการไม่ได้เจอกันนานเลยนะคะคุณก็มาซื้อเสื้อผ้าเหมือนกันเหรอจะซื้อชุดไหนล่ะฉันจะบอกว่าคุณน่ะยังอ้วนอยู่เลยนะคะคุณอยากลองลดน้ำหนักดูไหมฉันมีอะไรมาเสนอขายด้วยจริงเหรอคะสมกับเป็นนักโภชนาการจริงๆเลยว่าแต่ว่ามันมีเครื่องลดน้ำหนักด้วยเหรอมีสิคะคุณตามฉันมาได้เลยนี่ไงล่ะขอเสนอเลยนะภายในสามวันคุณใช้สิ่งนี้คุณก็จะน้ำหนักลดลงเลยล่ะค่ะก็นะคะนี่ฉันจะสาธิตเลยนะคะทำแบบนี้แบบนี้เลยนะคะช้าช้า
เอ๊ะ คะ ว้าย โอ้ยชอบมากเลยค่ะจังหวะนี้จ้าจ้าจ้า
โอ้ เป็นว่าคุณซื้อใช่ไหมคะยินดีด้วยนะเฮ้ยฉันก็จะได้ผอมแล้วใช่ไหมเนี่ยชอบมากเลยค่ะจังหวะนี้ช้าช้าช้าในที่สุดฉันก็ได้เครื่องลดน้ำหนักแล้วทุกคนไปดีกว่า
หืมเอ๊ะ หืมไปแล้วสินะคะ
อืมงั้นก็ <laughs> ตลกใช่ไหมเลยยายนั่นหลอกง่ายใช่ไหมเลยนั่นสิคะคุณ
สนุกจัง
เฮ้ยเสร็จได้หรือยังเนี่ย
ก็บอกแล้วไงว่าไม่อยากจะให้ทะเลาะกันก็ต้องอยู่นิ่งๆสิทำตามพวกผมซะนะนั่นสิคุณพ่อ
เอ้ยเมื่อไหร่แม่แกจะมานะ
เอ๊ะทำไมบ้านมันเงียบจังเลยเนี่ยเด็กๆจ้าพ่อจ้าอยู่ไหนแม่ซื้อขนมมาฝากเนี่ยทำอะไรกันอยู่นั่นนะฮะ
เอ้ย โอ้โอ้แม่มาแล้วเย้
โอ้
โอ้ที่รักมาแล้วเหรอ
แม่ครับ
หืมทำไมเอาลิปสติกแม่มาเล่นแบบนั้นล่ะเกมเอามานี่เลยนะ
ก็ผมอยากจะเป็นนักศิลปะน่ะดูสินี่คือผลงานของพวกเราครับแม่
อืม อะไรเนี่ยเอ๊ะนี่ลูกเล่นบ้าอะไรเนี่ยดูหน้าพ่อกลายเป็นอะไรไปแล้วเนี่ยไปเลยนะเข้าไปนอนเลยเด็กพวกนี้เนี่ยไม่ต้องกินขนมแล้ว
เอ๊ะ โอ้อะไรอะอดกินขนมเลยอะแม่น่าโอเคโอเคพวกเราไปนอนกันดีกว่านะน่าเบื่อชะมัดเลยอะ
โอ้ยแม่ไม่ต้องทะเลาะกันแล้วพ่อเนี่ยแหละให้ลูกแต่งเองพ่อพ่อน่ะเห็นลูกๆทะเลาะกันไงเล่า
นั่นเห็นไหมพ่อบอกเองเลย
ไปลูกเข้าไปนอนได้แล้วหมดเวลาเล่นแล้วนะเอาแล้วที่รักได้อะไรมาน่ะในมือน่ะ
เอ้ยครับ
โอ้ยก็ไม่มีอะไรหรอกค่ะเครื่องลดน้ำหนักนี่แหละฉันน่ะอยากจะผอมก่อนที่จะไปงานแต่งเพื่อนน่ะนะ
นี่น่ะเหรอเครื่องลดน้ำหนักมันจะลดได้จริงเหรอ
ได้สิคะพี่นักโภชนาการนะบอกฉันว่าให้เต้นแบบนี้เลยนะคะแบบนี้ช้าๆเลยนะ
อุ้ยที่รักพี่จะผอมแล้วเหรอเนี่ย
แน่นอนว่าฉันจะต้องผอมให้ได้ละค่ะพี่แต่ว่านะพี่ไปลบหน้าออกก่อนไหม
อะโถ
เด็กๆพวกนี้ไม่ได้เลยต้องไม่ให้รู้ว่าเรามีเครื่องลดน้ำหนักไม่งั้นจะขอเล่นไม่ไหวไม่ไม่ไหว
ไม่ไหว
เอ๊ะดูเหมือนแม่จะมีความลับนะพี่เกมพี่เกมพี่เกมเห็นในมือแม่ไหมเหมือนมีเครื่องอะไรสักอย่างเลยแน่นอนนะสิแม่ชอบให้ความลับกับเราขนมก็ยึดดูสิให้กินขนมเหมือนเดิมเนี่ยนะน่าสิไม่โอเคเลยคุณแม่เนี่ย
ก็ และแล้วค่ำคืนนี้ก็มาถึงเอาละเด็กๆห้ามขึ้นไปข้างบนนะพอดีว่าแม่จะไปทำความสะอาดข้างบนนี่โกหกไปเลยเฮ้ยแอบไปดีกว่า
โอ้นั่นไงนั่นไงพี่เห็นแล้วในมือแม่นะอ๋อจริงๆด้วยอะพวกเราแอบตามไปดูดีกว่าว่าแม่ทำอะไรนะแน่นอนนะสิเพราะว่าแม่ชอบมีความลับกับเราไงล่ะแอบซ่อนอะไรนะ
วางไว้แบบนี้เลยแล้วก็นะต้องเปลี่ยนชุดแล้วก็มีเสียงเพลงเฮ้ยดนตรีต้องมาแล้วล่ะเอาล่ะพร้อมแล้วนะจ๊ะทุกคนอุ้ยฉันชอบเครื่องอันนี้มากเลยชัดชัดชาชอบมากเลยค่ะจังหวะนี้ชัดชัดชาเออเออโชะเดะเอ้ยเอ้ยปลื้มมากเลยค่ะฉันจะได้ผอมแล้ว
โอ้ยแม่มีเครื่องเล่นอันใหม่เหรอเนี่ยพี่ว่าแล้วไงล่ะแม่ไม่ให้เราเล่นด้วยอ่ะก็แม่น่าจะรู้ดีนะว่าเราจะทำอันตรายเอ๊ะไปไหนนั่นน่ะโอ้เสร็จผมแน่เลยในเมื่อแม่ไม่ให้ผมเล่นนะผมก็จะมีอะไรแกล้งแม่ดีกว่าเอาล่ะผมจะใช้กาวเนี่ยทาไปที่เครื่องเล่นนั่นเลยนี่เจ้าปลาห้ามบอกแม่เป็นเด็ดขาดนะเข้าใจไหม
อะไรวะ
ถ้าแกบอกแม่เมื่อไหร่ฉันเอาไปปิ้งปลากินแน่แน่เลยเออนี่มันเป็นความลับฉันกับเจ้าปลาตัวนี้แล้วกันนะโทษฐานที่แม่ไม่ให้ผมเล่นด้วยเฮ้อ
โจะเดะโจะเดะโอ้ยทำไมมันง่วงจังเลยเนี่ยไปงีบหลับสักพักก็แล้วกันนะค่อยมาเต้นอีก
พี่มาแล้วพี่มาแล้วพี่เกมจะทำอะไรนั่นน่ะโอ้หลับพอดีเลยเหรอแม่ครับอย่าเพิ่งตื่นนะเดี๋ยวผมเนี่ยจะช่วยแม่เองนะนี่หยอดกาวใส่นี่เลยแม่จะได้เต้นแล้วก็ติดเหนิบไปเลยโอ้ดูเหมือนแม่จะตื่นเอาไว้ในนี้แล้วกันนะเฮ้ยตกใจไปดีกว่า
เฮ้ยพี่เกมหนูไม่เอาด้วยนะถ้าแม่ด่ามานะ
อะไรเนี่ยก็นึกว่าจะอยู่ข้างพี่
เฮ้ยเฮ้ยกี่โมงแล้วเนี่ยตายแล้วเกือบเต้นไม่ทันอีกแล้วออกกำลังกายอีกก่อนแล้วกันนะช้าช้าช้าโอ้ชอบมากเลยค่ะจังหวะนี้ช้าช้าช้าเชะเชะชะโดเชะเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะฉันว่ามันแปลกๆแล้วนะเอ๊ะเอ๊ะที่รักช่วยฉันด้วยทำไมฉันยังขยับอยู่แล้วทีนี้เนี่ยช้าช้าช้าอ้าช่วยด้วย
โอ้ที่รักเป็นอะไรที่รัก
แต่ฉันหยุดเต้นไม่ได้ขยับเอวอยู่เนี่ยเออช่วยด้วย
ตายเหอะเครื่องค้างหรืออะไรเนี่ย
ไม่รู้ละค่ะพาฉันไปหาหมอที
โอ้ที่รักเด็กๆหายไปไหนเนี่ยเด็กๆ
ไปกันเถอะไปโรงพยาบาลนะ
ที่รักที่รักอยู่นิ่งๆนะเดี๋ยวพี่จะพาไปโอ้โหไปแบบนี้เลยเหรอเด็กๆเก็บเสื้อผ้าเร็วๆเราจะไปโรงพยาบาลกัน
เกิดอะไรขึ้นนั่นนะพ่อแม่เป็นอะไรอะ
ก็แม่แกเป็นโรคชาชาๆไงโลสงสัยเจ้าเครื่องออกกำลังกายนี่มีปัญหานะ
ฉันว่ารีบไปเถอะพี่โรคนี้มันช้าๆเกินไปแล้วนะ
เอ๊ะโรคช้าๆงั้นเหรอ
ไปเด็กๆไปขึ้นรถรอนะเดี๋ยวพ่อจะอุ้มแม่ไปนู่นแหละ
เร็วๆหน่อยสิเกลียดมากเลยค่ะจังหวะนี้ช้าๆ
ๆสวยแล้วไหมล่ะพี่เกม
อย่าบอกแม่นะพี่กลัวแล้ว
น่าจะเป็นเพราะว่าพี่เกมนั่นแหละเอากาวไปใส่นั่นน่ะเออแม่ครับเราขึ้นรถกันดีกว่านะไปรักษากันโอ้ยแล้ววันนั้นแม่ผมก็ต้องไปรักษาโรคช้าๆที่โรงพยาบาลนั่น
โอ้โหให้ตายเหอะค่ะเครื่องนี้เขาไม่ให้ใช้ตั้งแต่ปีสองพันเก้าแล้วนะคะหมายความว่าไงคะเคยมีคนมาใช้แล้วก็ต้องตัดเอวทิ้งเลยนะคะ
โอ้ยอย่าบอกนะว่าแม่ผมต้องตัดเอวทิ้งอะไม่นะแม่ เฮ้ยมันก็เป็นเพราะพี่นั่นแหละบอกแล้วไงว่าอย่าไปทำแบบนั้นพี่เอากาวไปใส่ทำไมเล่า
เอ๊ะเอ๊ะลูก
เฮ้ยบอกทำไมเนี่ยเผลอพูดออกไปแล้วแฮะแม่ครับผมขอโทษ
ตายเลยทีนี้ขยับออกไปไหนไม่ได้
เฮ้ยงั้นก็แสดงว่าคุณไม่ได้เป็นโรคชะชะช่าแล้วล่ะค่ะสงสัยลูกชายของคุณเนี่ยใช้กาวติดที่เอ่อที่ออกกำลังกายนะคะเอ๊ะเจ้าเกมนี่มันทำไมทำแบบนี้ฮะ
เอ๊ะ
แม่ขอโทษครับก็แม่ไม่ให้เล่นด้วยอ่ะ
เฮ้ยแล้วทำยังไงดีล่ะทีนี้คุณหมอเอ๊ะแป๊บหนึ่งนะมีคนโทรมาฮัลโหลค่ะแกจะแต่งงานแล้วเหรอใช่ฉันจะแต่งงานแล้วนะเมื่อไหร่แกจะมาเนี่ยฉันกำลังจะสวมแหวนแล้วมาเร็วๆนะสวยเลยไหมล่ะโอเคโอเคเดี๋ยวฉันไปก็แล้วกันนะ
ไอ้
จะไปแบบนี้เนี่ยนะ
โชคดีนะแกรีบมาเร็วๆนะฉันจะรอแกจ้าเพื่อนรัก
เออคุณหมอคะคุณแม่หนูไปได้จริงๆเหรอ
โอ้ไปเถอะค่ะเดี๋ยวมันก็สลายหายไปเองกาวน่ะ
โอ้อย่างนี้นี่เอ
สุดท้ายแล้วคุณแม่ผมก็ได้มางานแต่งในสภาพนี้อ่ะนะ
ง
โอ้ยน่าอายชะมัดเลยผู้หญิงคนนั้นก็เป็นอะไรอ่ะฉันมาแล้วแกขอโทษด้วยนะกว่าจะมานะขอบคุณที่มาแล้วกันว่าแต่ว่าแกเป็นอะไรเนี่ยฉันเป็นโรคชะชะชาน่ะอ๋อฉันก็เคยเป็นนะชอบมากเลยค่ะจังหวะนี้ชะชะชา
อะไรกันน่ะอู้อะไรอ่ะ อายแทนแม่จังเลยอะไปหาอะไรกินดีกว่าการ์ตูนไป
จริงเหรอฉันน่ะหลอกขายให้นางนั่นนะตลกมากเลยเครื่องออกกำลังกายนั่นมันไม่มีหรอกสิทำไมยายนั่นมันโง่ซื่อจังเลยนะหลอกง่ายก็งี้แหละเนอะกลายเป็นโรคชะชะชาไปเลย
เอ๊ะ เอ๊ะ นี่เขาพูดถึงแม่อยู่หรือเปล่านะนี่มันหลอกแม่ชัดๆเลยยายป้าคนนั้นน่ะแบบนี้ปล่อยไว้ไม่ได้แล้วนะแท้ที่จริงแล้วก็คือป้าคนนี้อีกแล้วนะ
โอ๊ย อืม
ต้องเจอผมซะแล้วล่ะป้า
นี่แกไม่ว่าแกจะเป็นโรคอะไรนะฉันก็พร้อมจะเป็นเพื่อนแกเสมอ
แกไม่รังเกียจฉันหรองั้นมาเล่นด้วยกันไหม
เอาดิฉันขอจอยด้วยแล้วกันนะชอบมากเลยค่ะจังหวะนี้ชะชะชา
<laughs> แต่อย่างน้อยฉันก็มีเพื่อนแท้ที่มาเต้นกับฉันแล้วก็ไม่อายด้วยชะชะชานะ
เอาล่ะตาต่อไปก็จัดการยายป้าคนนั้นซะบังอาจมาแกล้งแม่เราเฮ้ยดูสิเดี๋ยวเราจะจับไอ้ตัวนั้นไปเลยนะไงล่ะคุณป้าคนนั้นต้องโดนแน่แน่อยู่เฉยๆสิ
นี่ แง อยู่ นี่แน่
เอาล่ะเดี๋ยวเราจะไปปล่อยใส่คุณป้าพวกนั้นนะได้เลยพี่แกมเออหัวเราะไปเถอะเดี๋ยวเจอแน่หนวกหูนะ
เอ๊ะ เด็กที่ไหนมาร้องใส่ฉันเนี่ยอุ๊ย
เป็นเพราะป้านั่นแหละที่ทำให้แม่ผมกลายเป็นโรคชาชาชา
ตายละโทษฉันไม่ได้นะโทษแม่เธอสิ
โอ้ยงั้นก็ต้องตอบแทนกันหน่อยสินะงั้นก็ได้ปล่อยเจ้าแมลงไปเลยพี่เกมพ่อ
อืมแมลงอะไรน่ะ
แมลงตัวนี้ก็จะทำให้ป้ากลายเป็นโรคชาชาชาเหมือนกันไงล่ะเฮ้ยแกตายแล้วชาชาชา
เออเอ๊ะแมลงป่องอะฉันกลัวแล้วเอ้ยไม่นะ
เป็นไงล่ะคุณป้าอยากจะแกล้งคนอื่นนะ
ให้ตายเหอะเรื่องราวมันเป็นแบบนี้นี่เองเหรอแม่ว่าแล้วใหญ่โภชนาการคนนั้นน่ะนิสัยไม่ดีเลย
แต่ว่าพี่เกมนิสัยไม่ดีกว่านะแม่อะไรกันน่ะโชคดีนะที่แม่หายแล้วเนี่ยไม่เป็นไรแล้วใช่ไหมคะ
โอ้อย่างน้อยแม่ก็ได้ตัวเองกลับคืนมานะลูกๆ
สะใจชะมัดเลยยายป้าสองคนนั่นน่ะ
หนอนั่นสิ
เจ็บใจชะมัดเลยฝากไว้ก่อนเถอะแก โอ้โหดูเหมือนว่าครอบครัวนี้เนี่ยมีแต่คนผิดปกตินะเนี่ยแต่ยังไงพวกเขาก็รักกันดีน่ารักมากๆเลยนะคะถ้าน้องๆชอบเนี่ยก็กดไลค์กดถูกใจเพื่อเป็นกำลังใจให้พี่ไอายด้วยนะคะชอบมากเลยค่ะจังหวะนี้ชาชาชาสาระ โอ้ยไปแล้วค่ะทุกคนโดนตบ
Candy Pinky.